อืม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 อ่า ต่อนะทุกคน ทีนี้ กระแสทุกกระแส ถ้าไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง มิดจีรีเลย ทุกอย่างมันจึงไปลงที่น้องที่น้องที่น้อง ครอบครัวน้องแม่น้อง จะทำให้ทุกคนมีรายได้ทั้งหมด เออ แม่ก็บางทีก็ นั่นล่ะ จักสิว่าจังไหน คันบ่เว้ากะ ลูกๆกับบ่เบิ่ง อ่า ก็ต้องมาพูดถึงน้องอยู่ดี แต่กระแสดราม่า ถ้าไม่ใช่อุ๋งอิ๋งก็บ่มีคนเบิ่ง ถ้าไม่ใช่อุ๋งอิ๋งมันก็เงียบ อุ๋งอิ๋งมาพร้อมกับกระแส อืม มาพร้อมกับกระแสดราม่าต่างๆ คนดูหลายแสนหลายล้าน อุ๋งอิ๋งทั้งนั้น อืม แต่ส่วนมากแม่ว่ามันเหมือนเจตนา ตั้งใจให้มีดราม่านะบางทีอ่ะ อืม พอจบเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนั้น จบเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องนี้ อ้าว เรื่องพ่อเอกก็เพิ่งจะจบไปเอาแล้ว ไปหมอลำไอดอลแล้ว มันเหมือนทุกอย่างมันถูกวางเป็นสคริปต์สคริปต์เป็น step ไปแล้วว่า เหมือนเขาเขียนตารางขึ้นมาแต่ละเดือนเนี่ย อุ๋งอิ๋งจะต้องมีดราม่า เรื่องนั้นจะต้องมีดราม่านี้ คนนี้ต้องไปดราม่าน้องตรงนั้น คนนั้นต้องไปดราม่าน้องที่ เหมือนมันถูกจัดไว้หมดแล้ว ในความคิดของแม่นะ เออ แล้วแม่ได้ความคิดนี้จากไหน จาก เอฟ ซี คอมเมนต์ <laughs> เออ ลูกอุ๋งอิ๋งโดนมากี่ครั้ง ถามว่าพวกเราปกป้องมาเท่าไหร่ ปกป้องจังใดมันก็บ่จบ เออ ด่าได้ซุมือ ซุมือ เรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้ย ร้อยล้านพัน ร้อย ร้อยเรื่องพันเหตุการณ์ มันเกิดจากอะไร เอาทุกคนคิดดู ถ้าเขาไม่ตั้งใจเจตนาให้มันเกิด มันเกิดจากการตั้งใจแน่นอน อืม ตั้งใจให้เป็นดราม่า แล้วแต่ละคนนี่ แม่ต้องพูดนะ ไม่ต้องขยี้นะ <laughs> แม่ก็ต้องมาเว้าคือเก่า ถ้าเหมือนเห็นไหมเมื่อวาน หลายๆคลิปแม่พยายามไม่พูด คนมาดูแม่ไหม ไม่มาดู ดูกี่คน ร้อยกว่าคน แม่ก็ขอบคุณแล้ว อืม เห็นไหม แต่พอแม่มาขยี้เรื่องนี้ คนเขามาเบิงบึมบึมบึมก็สองพันนี่ก็เยอะแล้วสำหรับแม่หญิงนะ แต่ช่องแม่เป็นช่องที่ไม่ได้เอาหนาอีหลามาเป็นปกเป็นอย่างหรอกคนก็บ่ค่อยสนใจ แต่ไม่เป็นไรแม่ไม่อยากแบบว่า เออพอพูดประเด็นน้องแล้วหน้าน้องมา แล้วเหมือนเรื่องที่เออมันเสี่ยง เออคนก็จะมองอีหลาบ่ดีอีก เอาเป็นว่าช่องแม่ให้มันสับสนไปก็แล้วกันว่า คนมาคุยมาฟัง เอ้ย หมายถึงใครวะเออถ้าเป็นเรื่องดีแม่ก็จะเอ่ยชื่ออีหลาตรงๆอืมถ้าเรื่องที่มันมีความเสี่ยง แม่ก็จะพยายามเลี่ยง เราทำข่าวก็ต้อง save น้องไปด้วย อืม แม่หญิงนะ บางคนนี่ ขยี้แบบเกินไปก็มี เออ เหมือนว่า เหมือนประเด็นว่าทำไม เอ่อ ไปกินชาบู ไปกินอาหารญี่ปุ่น ให้มากินตึ๊ดๆๆของมันแบบนี้ ก็ขยี้กันไปขนาดนั้น แม่บอก ขยี้ทำไม ก็เลี่ยงบ้างก็ดี เออใช่ตัวนอกนะ อืม แต่แม่ก็ดีใจชื่นชมนะ ชื่นชม เอ่อ ยอดมาลัยที่ช่องพ่อกันใช่ ตอนแรกแม่คิดคิดคิดว่าตอนแรกทั้งหมดทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งล้าน โอ้ มันแค่ช่องใหญ่ไรช่องพ่อกันชัยช่องเดียวคือหนึ่งล้าน ทีนี้บ้านฮักต่างๆ แล้วที่แม่ไม่ได้โอนแต่ไปที่ช่องใหญ่ไร แม่โอนไปที่พ่อแม่น้องด้วย อ่า โอนไปหลายอยู่ <laughs> อืม นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย แม่ว่ามาลัยไม่ต่ำจากเกือบสองล้านน่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ยังคงขยี้ยังคงพูดเกี่ยวกับดราม่าต่างๆหลายเรื่องราว แต่แม่ก็อดชื่นชมอีหลาบ่ได้ว่า น้องผ่านมาได้ยังไงคำว่าอุ๋งอิงต้องแกร่งเบอร์ไหนวะ เออม่วนซื่นไปน้ำเขา เออซุ่มดราม่าก็ด่าไป อีหลาก็ม่วน ผู้ใดเว้าน้ำดีก็ม่วนน้ำเขาเบิด <laughs> เออ โอ้ย ถ้าเป็นแม่นี่ โอ้ย กูต้องเครียดอ่ะโอ้ย ตรงนู้น ตรงนี้ ตรงนั้น เออ อะไรก็อุ๋งอิง นั่นก็อุ๋งอิง นี่ก็อุ๋งอิง ทำไมต้องให้เด็กสิบแปดปีมาตัดสินโน่นนี่นั่น เฮ้ย มันรู้เรื่องนะเว้ย มันอ่านข่าวนะ มันจะรู้สึกยังไง แต่นางก็แบบก้าวข้ามก้าวผ่านได้ แต่เบื้องหลังแม่เชื่อว่าร้องไห้แหละ ในหลายๆเรื่องราว แต่ก็ต้องชื่นชมว่าเช็ดน้ำตาและเดินหน้าต่อไป เพื่อครอบครัว เพื่อองค์กร ความคิดของน้องคือยิ่งใหญ่มาก เขาจะไม่มานั่งเสียใจกับในทุกดราม่าทุกวันทุกวัน นางก็โดนก็จริงแต่ก็ก้าวข้ามก้าวผ่านเอ่อช้อนเบาๆหน่อยครับท่าน ท่านอย่าให้ช้อนเคาะกับจานมันดังกิ๊งกิ๊งเดี๋ยวขอเวลาสักห้านาที ค่อยเคาะจานต่อกันแล้วกัน เดี๋ยวพี่ก็เสร็จแล้ว <laughs> พอๆกันนะลูกแม่ ลูกกบกับป๊าป๊ามันกินข้าวมันเอาช้อนกับจานเคาะกัน กุ้งกิ้ง ลูกกบนี่เหมือนเหมือนเล่นดนตรีเลยแหละ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งช้อนกับจานไม่รู้มันทำอะไร เวลามันกินข้าวอ่ะ อืม นะคะ ต้องเก่งเบอร์ไหนจากคำว่าอุ๋งอิ๋งเขาโดนมาเท่าไหร่ ขนาด เอฟ ซี อย่างพวกเราอ่ะ มันไม่ได้ด่าพวกเรานะ แต่พวกเราทำไมเป็นเดือดเป็นแค้นแทนน้อง แล้วตัวน้องโดนเล่นงานมันจะขนาดไหนเอา มันจะเสียใจเท่าไหร่ แต่นางก็อดทนแข็งแกร่ง โอ้ยเว้าแล้วก็คือเพชรแท้นั่นแหละ ยืนเด่นเป็นสง่าให้คนด่าคนบูลลี่ ไหนจะมือ เออ ไหนจะเสียงอีก เสียงไหล เสียงหลง ไหนสิดังอีก เออ นักร้องดังแปร นักร้องดังแมบ นักร้องดังฮัก นักร้องขี้ไล่ มือก็ไม่สมบูรณ์ เอิ้นอีกุดอีเกิดว่าไปซุ่มหาด แดกดากมันนี่ หลายเรื่องราวค่ะ อุ๋งอิ๋งทั้งนั้น พ่อเฮามามองย้อนไป มองย้อนกลับไปว่า อุ้ย น้องผ่านมาได้ยังไงวะ ทุกคำพูดอ่ะ มันแรงนะทุกคน เออ แต่แม่ก็ดีใจที่พวกคุณไม่ปล่อยมือน้อง เป็นกำลังใจ ยิ่งฮัก ยิ่งรักนางมากยิ่งขึ้นไปอีก จากที่ว่า เออ เห็นหน้าก็ฮักแล้วล่ะ แต่มัน มันยิ่งรัก มันความรักมันก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นยังไง จำนวนคนที่มาติดตามมาเบิงอีหลา ยอดวิวนี่ ในช่องพ่อแม่น้อง สี่หมื่นห้าหมื่น เยอะมาก นั่นคือคนหักเพิ่น เสียตนเพิ่น ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็พากันไปช่วยสับตะไคร้ยอดวิวยอดแชร์ ช่วยกันแบบนี้ค่ะ โอ้ย แม่นี่กราบทุกดวงใจเลย อุ๋งอิ๋งมันแข็งแกร่ง มันเข้มแข็ง มันเอาอะไรทำใจวะ บางทีแม่ก็คิดได้ แม่นี่ยังแบบว่าว่าทั้งเธอว่าไปให้ไป เออ แต่น้องอ่ะ เอาอะไรทำใจวะ เจอทุกดราม่า คำว่าอุ๋งอิ๋งน่ะ มีแต่ดราม่าทั้งนั้นเลย ลุ่มเล่าเล่นงานน้อง เล่นงานน้องไม่พอ ล่ามปามไปหอดพ่อหอดแม่พอนะ โอ้โห พ่อเอกกับเล่าว่าเป็นผู้ชายอกสามศอกครึ่งแล้ว เราก็ยังบ่ไหวคือกัน พ่อเอกอะโดนแค่นี้แกก็ยังจะไม่ไหว ยังเป๋อะ แล้วอุ๋งอิ๋งอะ สิบเจ็ด สิบแปด ปี โอ้โห คือแกร่งมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีคือสัจจะวาจานี่อีกข้อหนึ่ง แม่เชื่อว่าทำไมอุ๋งอิ๋งก้าวข้ามก้าวผ่าน เพราะเขาลั่นวาจาไว้แล้ว กับพ่อเขา เออ ว่า ลาสิสู่ไปกับพ่อสู่ไปกับองค์กร ทำให้น้องแบบแข็งแกร่ง ไม่ยอมแพ้กับดราม่าต่างๆ คือเราก้าวข้ามไปพร้อมๆกัน เราบ่หวั่นไหว มีมั่งแหละหวั่นไหว แต่นางก็เช็ดน้ำตาแล้วลุกขึ้นมาทำงานต่อจังสิไหมคะ หลายเรื่องราวที่พวกมันเล่นงานน้อง แม่เว้าไปเว้ามาแล้วแม่ก็สั่งสั่ง อืม ทำไมต้องดราม่าตลอด ทำไมต้องเป็นอุ๋งอิ๋งเท่านั้น เพราะมันคือผลประโยชน์มหาศาล อืม จากคำว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย มหาศาลค่ะรายได้แต่ละคนรวมกันไปดูสินะ โดยเฉพาะแค่องค์กรนี่ก็ รวยมาก องค์กรนี่รวยมากตอนนี้ ยอดไลค์ซับตะไคร้บึ้มบึ้มบึ้มกี่ช่อง อืม โอ้ รายได้นี่จากดราม่าอีหลาทั้งนั้นแหละ ทุกรายได้มาจากหยดน้ำตาน้องทั้งนั้น รวมทั้งกูด้วย เออทำไมแม่จึงเอาเงินไปให้เพิ่น เพราะว่าแม่ไม่ได้เกาะกระแส ฟรีๆ เกาะกระแสก็ให้น้องนำ อืม หลายครั้งที่แม่โดนเล่นงาน ว่า บางคนไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรหรอก อืม เข้ามาพิมพ์นี่ เกาะกระแสเขาแล้วอะ ไปซื้อกลุ่มปิดบ้างนะ โอ้โห กูให้มากกว่ากลุ่มปิดแล้ว โอเค ทุกคนแม่ขอไปกินข้าวก่อนได้สามคลิปละเดิมนี่ <laughs> เพราะเดี๋ยวแม่จะไป ไปทำบุญก่อนแล้วก็ไปดูดวงที่กังนำคลินิกวันนี้ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วเจอกันลุงทุกคนสวัสดีจ้ะ